เอาละเอาละเอาละกลับมายืนต่อฮะกับสยามเด็กเล่นนะฮะแล้ววันนี้อยู่คิวแล้วก็นภัสนะครับ
ครับผม
แน่นอนครับแขกรับเชิญของเราหลายๆคนเนี่ยเราพบเธอมานานนะครับเธอเป็นเจ้าแม่บอลลูนสี <laughs> ต้อนรับเลยดีกว่าซานิคุกาคิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถือว่าวันนี้เรามาทำงานเป็นพิธีกรกัน 3คน
กลับบ้าน โอ้นี่กะจะเอาตังค่าวีเจด้วย
กลับบ้าน เอาสิคะนี่พี่ตี้ยืนอยู่แล้วตรงนี้
โอ้โอ้โอ้
ถือว่าขอกันหน้าด้านๆเลยแล้วกัน
โอ้เปิดใหญ่มากเลยอ่ะ ผมเปิดใหญ่มากผมไม่เกี่ยวนะครับ วันนี้ซานิมาในฐานะแขกรับเชิญ
ใช่แล้ว
เพราะว่าซิงเกิลใหม่ของเขานะฮะคูคาคิเมื่อวานนี้เรามีการแจกของให้แฟนคลับซานิด้วย
ครับผม
ใช่ใช่ครั้งที่แล้วเราทำเมื่อวันก่อนสิเมื่อวันก่อนเมื่อวันพุธเราทำพิธีกรกับแจ็คไรเดอร์แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะต้องประกาศว่าใครจะเป็นผู้ได้ไปต้องจับฉลาก
วันพุธ ครับ
ไอ้แจ็คลืม
ไอ้แจ๊คปิดรายการ
แจ็คปิดรายการ
นี่คือซานิไม่ผิดใช่ไหม
มีส่วนอยู่ครึ่งหนึ่ง มีส่วนอยู่ครึ่งหนึ่ง
นึกว่าจะโยนให้อย่างเดียวเลยมาวันนี้ครับซานิครับได้มาเจอกับแฟนๆในสยามเด็กเล่นอีกครั้งแต่ในฐานะของศิลปินแน่นอนเราจะมาพูดคุยถึงเพลงใหม่ของเขา
ค่ะ
ครับผม
เพลงนี้ซานิหายหน้าไปนานแค่ไหนจากซิงเกิลที่แล้ว
ปีหนึ่งเต็มๆ
ปีนึงเหรอ
1 ปีเต็มๆที่ มีเพลงออกมาปุ๊บขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างนั่นแหละก็นับเป็น1 ปี
ก็ขายที่หน้าบ้างขายได้ตังค์บ้าง
ขายได้เจ็บทุกเช้าออกเจ็บทุกเช้ามาเนี่ย 1 ปีเต็มแล้วก็
เจ็บทุกเช้า
เริ่มคือที่จริงเราก็คุยกันมานานแล้วแหละสักระยะหนึ่งแล้วว่าโอเคเราจะเริ่มทำเพลงแต่ว่าทำเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ยังไม่โดนสักทีก็เลยต้องมารอจนถึงแบบ1 ปี
แต่
หลัง
เต็ม
ว่า
จากที่เจ็บทุกเช้านี่ไปยืนร้องไห้ตรงผา
ใช่แต่ว่าเพลงนี้แต่ว่าเพลงเจ็บทุกเช้านะ
ใช่ ไม่ได้ร้องเพราะเศร้าที่
ครับ
ผัวตายนะคะ เพราะร้อนค่ะ
ร้อน
ไปถ่ายนครนายกนี่แดดเผาคอลงไปหมดค่ะ
คือทีมงานให้ตอนนี้ไม่ใส่รองเท้ายืนบนหินโหร้อนเหลือเกิน
ใช่อ่ะ เห็นไหมคะร้องไห้นี่หน้าอย่างกับลิงอุรังอุตังเลยนะคะ
inner เลยนะอันนั้นอ่ะแต่ว่าเพลงนั้นกับ
inner มาก inner
inner
เพลงนี้ต่างกันเยอะมากเลยนะ
ต่างเยอะมาก
ต่างกันอันนั้นเศร้า
ทั้งทำนองเพลงทุกอย่างเลย
อันนี้ก็มันเลยเป็นตัวแทนผู้หญิงแอบกัดผู้ชายเล็กๆหรือเปล่า
ครับ
ใช่ใช่แอบกัดผู้ชายเล็กๆคือที่จริงเนี่ยถ้าเกิดคนได้ฟังเพลงเรามาทั้งหมดเลยตลอดที่ผ่านมาคนจะรู้ว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนไม่ค่อยแคร์โลกไม่แคร์ผู้ชายด่าผู้ชายจิกกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราทำเพลงแบบนั้นมาตลอดเวลาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีสักเพลงนะที่สุดสักทีหนึ่ง
สุดเลย
สุดเอาแบบสุดทางเลย
คือไม่ได้แบบหลอกกัดแล้วคือกัดเลยอะ
ทุกทีก็จะเป็นผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้นู่นนี่อะไรแบบหลอกด่าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเหมือนเธอไม่มีค่า
เหน็บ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 
แต่ครั้งนี้เราอยากจะส่งท้ายไปด้วยคำพูดดีๆเพียง3พยางค์เท่านั้น
ว่า คู่คาคิ
แต่ผมชอบไปท่อนหนึ่งพี่ซานิ
ค่ะ
ที่มันจะพูดยาวๆเลยผมแบบว่าอะไรนะ หัวใช่ไหมหัวใช่ไหม
หัวใจป่วย
หัวใจป่วย
หั
เอามีแรปมีแรปด้วยมีแรปด้วย
เออผมชอบท่อนนี้มากเลยเวลาฟังทุกทีเนี่ย
หัวคุกคาคิหัวคุกคาคิ
หัว คุคาคิ
เออ เออ
ฟังให้ดี
เออ
ครับผม
ต้องฟังชัดๆเครื่องเสียงต้องดี
จะได้อะไรไปเยอะเลยเพลงนี้
ได้เต็มเลยอะเต็มเลยอะ
ใช่
<laughs>
มันมายังไงเพลงนี้มันมายังไง
ต้องยกความดีให้ว่านไฉก่อนเลยคือว่านไฉเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับเรามากแล้วก็คือคุยกันเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องกันตั้งนานมาแล้วแล้วว่านเนี่ยก็รู้สึกว่าจะทำเพลงรักเยอะ
อืม
ครับ
เออ
แบบแจกจ่ายเพลงรักเพลงหวานซึ้งอะไรเงี้ยให้คนอื่นเยอะแยะมากมายอยู่ดีวันหนึ่งคุยกับว่านแล้วว่านก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากทำเพลงเร็วอ่ะ
เออเอาเข้าทางเลย
เข้าทางเราเราก็บอกเอ้ยงั้นว่านทำให้พี่หนึ่งเพลง
เออ
เขาก็บอกเขาก็ถามเราว่าเราอยากจะพูดเรื่องอะไรก
เอ็อ
บอกเอางี้แล้วกันถ้าว่านนึกหน้าพี่ แล้วว่านคิดว่าเป็นเรื่องอะไรว่านก็แต่งมา
โหเขาก็เลยบอกว่าส่งมาหัวใจป่วยมาเลย
อ๋อ
จนทุกวันนี้ยังคิดอยู่ว่ามันด่าเราหรือเปล่า
เออไอหัวคุก
<laughs> อะไรอย่างนี้
เออ
เออเออเออ
เออก็ดูเหมาะผมว่าเพลงนี้เหมาะ
ครับ อืม
เป็นนี้เลยเป็นนี้เลยอ่ะ
ใช่ คือว่านพูดเลยว่าพี่ผมแต่งเพื่อพี่โดยเฉพาะเลยนะผมรู้ว่าถ้าคนอื่นร้องเนี่ย
มันไม่ใช่
มันไม่สะใจเท่าพี่ร้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันไม่ใช่ด้วยผมว่าจุดนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลยคือเอายกตัวอย่างง่ายผู้ชายอย่างแจ็คไรเดอร์ผู้ชายอย่างผมเนี่ยจะโดนผู้หญิงสักคนด่าบางคนก็อาจจะไม่กล้าด่าแต่ถ้ากับนี้ไม่ใช่
ใช่ต้องคือ
มาเต็ม
เรากล้าด่าเราด่าเต็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือนเราเป็นคนที่พอด่าแล้วคนไม่ค่อยคิดมากด้วยมั้ง
เออ ใช่คือตบกระบาลกันได้อ่ะ
แบบคนไม่ค่อยคิดมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อืม
เราก็เลยเหมือนแบบยกเรื่องนี้มาพูดได้โดยที่ว่านก็บอกว่าผมว่าพี่พูดเรื่องนี้ไม่น่าเกลียด
เออไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดจนเกินไป
ดูไม่น่าดูไม่โกรธอ่ะ
ดูไม่โกรธ
คือต่อให้มันด่าจริงก็เหอะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นเปล่าวะ
เฮ้ยเขาอาจจะด่าพี่จริงก็ได้นะบางที
ด่าจริง
ใช่มันด่า
ตอนด่า
เออแต่
จริง
นี่ด่าขุดบรรพบุรุษเลย
จริงเลย
ใช่
ด่าจริงตลอดแต่ว่ามันพวกมันเองอาจจะเป็นจุดด้านของพวกมันที่ไม่เคยเจ็บมากกว่า
จังหวะที่ด่านี่เหมือนกับเอาจอบไปขุดจากหลุมขึ้นมาด่าบรรพบุรุษผมเลยอ่ะนะขอบคุณมากตอนนี้แหม
ผมพูดตรงๆไง
เออ
อ่ะนี่ก็คือในส่วนของเพลงคุคาคิ
ตรง ค่ะ
ในส่วนของ MV บ้างล่ะ
โห
คุณพอได้เพลงมาปั๊บคุณคิดถึงเรื่อง
MV
storyboard ถึง reference หรืออะไรต่างๆนานาคุณมายังไงเป็นคอนเซปต์แบบนี้
คือเอางี้เราคุยเรื่องชุดก่อนเลยเรื่องชุดว่าเฮ้ยที่จริงเนี่ยตั้งแต่เราทำงานมาทุกคนจะเห็นเราดำขาวตลอดดำขาวยีนเสื้อหนัง
เพราะว่าเขาดูคุณเป็นชาวร็อกหรือเปล่า
ใช่เสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็จะ30แล้วนะ
เออ
ทำไมเราถึงแบบยังจะดำไม่เลิกเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลองเปลี่ยนดูไหมเปลี่ยน
กูต้าไหม ได้เลิกดำอ๋อ
ไม่ใช่แล้วมันผิวดำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
เออเออเออ ขอโทษนี้ อย่าขุดมันเพราะมันหลุดนะ
นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนเป็นสีสันบ้างประกอบกับเรามี
เออ แฟน
แฟนใหม่
แฟนใหม่
ซึ่งแฟนใหม่
มาวันนี้
แฟนใหม่เรามาวันนี้
มาวันนี้
ที่จริงมาเมื่อวานละ
มาเมื่อวาน แล้ววันนี้เขาว่ายน้ำไปว่ายน้ำกับเขาปะล่ะ
ไม่ว่างทำงาน
ไม่กล้าถอด
ไม่รู้จะโชว์อะไร
เออ
นั่นแหละแล้วก็เราก็รู้สึกว่าชอบเขานั่นคือจีดากอนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแต่งตัวแล้วแบบดู
เท่
ดูเท่มีคอนเซปต์อะไรอย่างนี้มีความสนุกสนาน
มี accessory มีสีสันมีสไตล์แล้วเขาก็เป็น
ใช่
fashionista ด้วย
ใช่เราก็เลยคิดว่าเราอยากได้แบบสไตล์ประมาณนี้ก็ยื่นให้สไตลิสต์ ยื่นให้ทีมงานยื่นให้คนที่ทำงานกับเราเนี่ยโอเคพี่ลองดูนะว่าโอเคไหม
ซึ่งทุกคนก็ผ่านการแอปพูฟจากซานิว่าฉันชอบแบบนี้ฉันจะเลือกแบบนี้ทุกคนเห็นด้วยโอเค
ใช่ คือทุกคนก็อยากให้เราสุดแหละคือเราเนี่ยเป็นคนที่สมมติถ้าเราใส่สีใดสีหนึ่งมันอาจจะไม่สุดใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยเลือกมา12สี
ครบอ่ะนี้ ครบเลย
12 สีนี่ยังมีอีก34เฉด
คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดเด็กๆเอากล่องดินสอสีมาระบายสีที่ตัวซานิกล่องดินสอสีไม่พอนะเฮ้ย
ใช่ไม่พอ
เฮ้ย
นี่ต้อง
ฮะไม่
ไม่พอ
เป็นเซตใหญ่
แล้วต้องเป็นสีแบบว่า
สีเรืองแสงเงี้ย
สะท้อนแสงด้วย
ใช่สีใช่สี
ถ้าเกิดใส่รองเท้าพี่คิวนี่เหมาะมากเลยนะ
สะท้อนแสง
ใช่สีแบบเป็นแบบ reflect เงี้ย
ถูกต้องถูกต้องตลอดแล้วคือเราก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเราจะสีสันเนี่ยงั้นเราก็สุดทางไปเลยก็เลยมาเป็นแบบนี้รวมบวกไปกระทั่งเรื่อง
สุดจริง
MV เราก็เรารู้สึกว่าเราอยากได้สีสันหรือความแปลกตาให้มันดูเป็นภาพของ สไตล์ญี่ปุ่น มากขึ้น สีสันเลยออกมาแบบนั้นคือจัดจ้าน
จัดจ้าน
มีการแบบมีการใช้ black light มีแบบทาปากเป็นส้มสะท้อนแสงอะไรอย่างเงี้ยมาใช้ใน
ใช่
MV ตัวนี้
ครับ
ทั้งหมดนี้มันลงตัวครับเพราะว่าศิลปินคือซานิผมจะบอกให้ถ้าลองเป็นคนอื่นนะที่ไปทำในมิวสิกวิดีโอในรูปแบบนี้คือ
อ่าฮะ
character มันไม่ใช่ไงอย่างซานิเขาเป็นคนที่แบบเป็นแฟชั่นอยู่แล้วเป็นคนจัดจ้านอยู่แล้วแล้วเป็นคนอย่างที่บอกเวลาถ่ายทอดอะไรหลายๆคนอาจจะไม่โกรธอาจจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเพราะเป็นคนตรงไปตรงมานะฮะก็เดี๋ยวเราจะมีให้ดูกันครับในส่วนมิวสิกวิดีโอตัวนี้
ครับ
ค่ะ
คุคาคิและคุณต้องดูให้ดีเพราะว่าเรามีคำถาม
เขาเปิดเหรอฮะ
เปิดโหเขาเปิดบ่อยนะ
ปกติที่ฉันจัดรายการแล้วเขาไม่เห็นเปิดให้ฉันเลยนะคะ
อย่ามาแกมาจัดเนี่ยเขาเปิดบ่อยจะตาย
<laughs> เออ
นะฮะเอาดูดีๆแล้วกันใครอยากเล่นเกมนี้จับถูก MV ครับ S เว้นวรรคตามด้วยคำว่าจับถูกนะฮะส่งมาเลย8787ตอนนี้แหละได้เวลาขายของคุณและไม่ต้องมาขายในช่วงเวลา
ค่ะ
VJ เอาเลยคุณอยากบอกอะไร
เหมือนโดนด่าเลย
กับคนดูก่อนที่จะไปชมมิวสิกวิดีโอของคุณตอนนี้
อยากจะบอกว่า สำหรับเรื่องความรักนะคะ ถ้าเกิดคุณ อกหักให้คิดซะว่าเขาเสียคนที่รักเขาไปแต่คุณ เสียคนที่ไม่รักคุณไปก็แค่นั้นเอง
โหหล่ออ่ะ
โอ้ยนี่พูดถึงพี่คิวป่ะครับพี่นี้
อ้าว
ใช่ฮะ
อะไรมาโยงอะไรเนี่ย
อันนี้พูดถึงพี่คิวโอ้ย
เฮ้ยนี่
ขอ
น้ำตาซึมเลย
เขาเป็นโค้ช
ทำไมให้เวลานิดเดียวเอามาอีกสิ
เขาต้อง
เอาต่อ
ถ้าเกิดคุณชอบเพลงนี้นะคะซันนี่อยากให้ไปดู MV เพลงนี้คุคาคิสีสันเยอะมากอยากให้คุณดูวินาทีที่57จะบอกคุณทุกอย่างเลยว่าเราพูดถึงอะไร โหลดเพลงนี้กันมาเยอะๆนะคะ222กดโทรออกบอกชื่อเพลงหรือเข้าไปโหลดได้ที่ www.truemusic.com และอย่าลืมนะคะสำหรับรางวัลตัวนี้นะคะน้องที่ได้คือ Pertsi Pertszii
ครับ
ไปดูเพลงนี้กันเถอะค่ะคุคาคิ
ครับแล้ววันนี้ขอบคุณตอนนี้มากๆเลยนะ
ยัง อยู่ค่ะ
เอานึกว่าครบหมดแล้ว
ให้ ยังไม่ครบค่ะเดี๋ยวมีอีกเยอะเลย
อ๋ อยังมีอีกเยอะมีอีกเยอะเอาไปดู
ค่ะ
MV ตัวนี้กันดีกว่าครับคุคาคิจากซานิครับ
ฉันแปลกใจจริงคนโดนทิ้งทำไมต้องเสียน้ำตา คนที่เย็นชากลับเฮฮาชีวิตสดใสร่าเริงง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 วยระทวยไกลมวยเป็นกรรมของมวยอยากจะพอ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 แล้วความสวยแบบนี้ วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องลืมเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยมันไปแค่คนหัวใจป่วย หัวใจป่วย หัวใจป่วย ปะปะปะดาเป้า ใครจะไปรู้ ว่าคนไหนก็น่าเป็นเนื้อคู่กันเขาที่อยู่ตรงนั้น ตรงมุมโน้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ยังคงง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 งวยจะใครกันนะไอ้คนคนนั้นแต่ที่แน่ใจคือมันไม่ใช่เธอแน่นอนวันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องลืมเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยมันไปแค่คนหัว วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องลืมเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยมันไปวันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องลืมเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยมันไปแค่คนหัวใจแสนแห่งสวยชำรุดชำรวยระทมระทวยเธอมันหัวใจป่วย วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องเรื่องเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยมันไปแค่คนหัวใจป่วย
มาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันชัดไปอ่ะ
นึกจะเข้าก็เข้าเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่คือเข้า
รายการ
การ
ที่หน้า
สดไง
เดี๋ยวนะคะการแท็กหน้าเมื่อกี้ คุณไม่บอกเลยดิฉันเลยเหรอคะตากล้องคะ
เออ
แต่เข้ามาใกล้
อ่ะงั้นบอกแล้วเข้ามา
หนึ่งสองสาม
อ่ะบอกแล้วเข้า
เฮ้ย
<laughs> เอาดูไปเรียบร้อยครับคุกคักคีจากซานินะฮะ
ค่ะ
ครับ
รีบโหลดนะครับแล้วก็รีบโหวตด้วย
อืม
นะจะได้เข้ามาอยู่ใน True Music Top 20 Chart นะครับ
มันเข้าหรือยังอ่ะ
อันนี้คือรายการของใครนะ
รายการของผมเอง
อ๋อครับครับครับ
มันเข้ายัง
เข้าใกล้เข้าแล้ว
เหรอจริงเหรอ
ค่อยโหลดเยอะๆโหวตเยอะๆเข้าไปในtruemusic.com
อ่า
ดูมิวสิกวิดีโอฟังเพลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้คะแนนด้วย
อืม
แน่นอน
นะฮะรีบๆโหวตเลยนะครับจะได้เข้ามาอยู่ในชาร์ตของเราเร็วๆนะฮะ
ครับ
เอาละเดี๋ยวรับหนึ่งสายจับถูก MV กันดีกว่า
ครับ
ในส่วนของเพลงนี้คำถามมีเยอะมากใน MV อันเนี้ย
เราจะถามทั้งหมด15ข้อนะคะ
โอ้เยอะไป
ใช่ครับก็กินยาเฮ้ย
เยอะไป
ถามว่าซานิใส่เสื้อผ้ามีทั้งหมดกี่สีอย่างเงี้ย
เขาก็ตอบได้12สีไงเขาบอกไปแล้ว
12สี34เฉดค่ะ
34 เฉดก็มา
ครับ ทำไมเมื่อกี้ทำไมพี่
ไม่ยากขนาดนั้นหรอก
นี้ทำไมเมื่อกี้วินาที57มันคืออะไรเหรอ
มันเป็นวินาทีที่ สับผลไม้อะค่ะ
อ๋อ
สับผลไม้
เออ
อ๋อ
จะมี
เออเออ
ไข่ดาววาง
อ๋อ
อาหารคาวนะคะแล้วก็
อ๋อฮะ
อ๋อ
มีอาหารหวาน
อ๋อ
เราเลือกที่จะสับอาหารหวาน
โอ้ตายแล้วนี่เขามาถึง
เป็นผลไม้
อ๋อ
ใครเนี่ย
อ๋อเขาหมายถึง
สับแล้วก็แบ่งกินนะคะ
ใช่เขาหมายถึงในช่วงเมื่อหลายทศวรรษที่แล้วที่ประเทศจีนนะ
อ๋อ
มันมีอะไรฮะ
ครับ มีการทำขันทีกันในช่วงรุ่นสุดท้าย
ครับผม
นะครับผมช่วงนั้นนี่ตอนนี้ก็ได้ติดตามละครจีนเยอะพอสมควร
ใช่ก็เลยนำเอา reference นั้น
มาถ่ายทอด
มาถ่ายทอด
นะครับ
นะคะ
แต่ที่นั่นเขาอาจจะสับแค่ทีเดียวแต่ซานี้มันหลายสับเลยที
ครับ
ค่ะมัน
เดียว
รัวๆเลยนะ
เป็นจังหวะมันเป็นพอดีมันได้จังหวะพอดีค่ะ
มันได้บีด
ปั๊บปั๊บปาดาป้าพอดีเลยค่ะ
โอ้ยปั๊บปั๊บโอ้ยนี่มัน5ท่อนเลยนะโอ้ตายละ
กรี๊ดตั้งแต่ปั๊บแรกแล้วนะครับผมไม่ได้รอถึงปั๊บที่ 5 นะฮะก็ถือว่าดีเป็นอีกหนึ่งมุมมองความรักที่
ผมว่าตายแต่ปั๊บแรกแล้วแหละ นะ
อืม
ออกมาในรูปแบบของสนุกสนุกหน่อย
อืม
ครับ
แต่อยากจะให้คนที่กำลังมีความรักอยู่หรือว่าผิดหวังจากความรักจากอะไรก็ตามอ่ะ
ครับผม
ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องซีเรียส
ใช่ใช่เปลี่ยนมองโลกในแง่ดี
เออ
คือเหมือนเรามีทางเลือกอีกเรายังสามารถ
อืม
อืม
เลือกได้อีกแล้วก็ไม่ใช่ว่าจบคนนี้แล้วชีวิตจะจบเด็กบางคนนะรู้สึกไงรู้สึกเหมือนมันเป็นชั่ววูบอะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้อกหักแล้ว
ใช่ เออ
คนนี้ที่สุดแล้ว
เออ
โอ้ยมันยังมีอีกนะน้อง
เดี๋ยวมันก็สุดกว่านี้
เดินก้าวก้าวต่อต่อไปอ่ะเป็น10น้องๆจะเอาใครอ่ะ10คนเลยไหม
ใช่ พอดีคนที่11เปลี่ยน target ที่ชอบพอดี
ไปเป็นชอบอย่างอื่น
ไปชอบเพศอื่น
ไปชอบเพศอื่น
อาจจะมีเยอะเลยแหละ
มี แบบเนี้ยแบบเหมือนไม่สมหวังกับไอ้ตรงที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผิดหวังระวังนะนภัสเศร้าๆอยู่นะ
เฮ้ยผมไม่เศร้าใครเศร้าผม
นี่
ถ้าเกิดไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดเศร้าๆอยู่
อะไม่เศร้าเลย
พัดนี่อกหักมารายที่9แล้วนะคะนี่อีก2คนเดี๋ยวเปลี่ยนละเปลี่ยนทาง
คุณเจอ อีก 2 คนนี้เจริญรวบเลยนะ
เปลี่ยนเพศเลย ครับ
ระวังนะ
จะตายแล้ว
โอ้เจริญ
วันนี้พี่เจริญมาด้วย
ระวังนะ พี่เจริญมา small talk รวบกันเลยนะ
รอตาย
รวบ
ระวังระวังต้องดูดีๆอ่ะหนึ่งสายดีกว่าหน้าไมค์มาถาม
ครับ
ป้า
คำถามกันสวัสดีครับ
หรอ
สวัสดี
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเป้ค่ะ
อะเป้เป้เหรอคะ
ค่ะ
เป้เป้ทำไมเลือกที่จะโทรเข้ามาหาพี่อะคะ
ค่ะ
เปล่าเขาไม่โทรมาทีมงานโทรไป
อ้าวเหรอ
เป้ ได้ดู
ค่ะ
จบเลยอะ
MV คู่ค้าคีจากซานี้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ <laughs> เท่ดีค่ะ
อะไรนะ
ก็
เป้พูดตรงๆอันนี้ได้เลยนี่เป็นคนรับได้อยู่แล้ว
ค่ะแปลกๆดีค่ะ
บางทีก็รับไม่ได้หรอก
อะไรนะ
เท่แปลกๆดีค่ะ
เท่แปลกๆดีค่ะเขาบอก
คำว่าเท่อย่างเดียวได้ไหมฮะแปลกๆดีไหม
เฮ้ยแปลกๆคือคนเรามันไม่จำเป็นต้องสร้างแบบคือไม่จำเป็นต้องแข่งขันยังไงมันก็เน้นสร้างความแตกต่าง
เราต้อง ใช่เราต้องเน้นความแตกต่างเปลี่ยนมาทางแปลกบ้างก็ดี
นะฮะเอาละเป้ถามคำถามหนึ่งคำถามใน MV ถามง่ายๆเมื่อกี้คิวได้คุยกับซานีแล้วเราจะถามว่าตรงช็อตที่เราเทสีลงไปใส่ผู้ชาย เราเทสีอะไรใส่ลงไปในหน้าเขาครับ
อืม
อันนี้อยู่ในวินาทีเท่าไหร่พี่ธนิ
โอ้โห
จำไม่ได้จำวินาทีนั้นด้านเดียวเลยอ่ะเพราะว่าถนัดมาก
สี เหลืองว่าสีส้มนี่แหละจำไม่ได้
อะไร
อะไรนะคะ
สีอะไรครับ
เขาบอกว่าสีเหลืองหรือไม่ก็สีส้มเนี่ยแหละ
สีเหลืองว่าสีส้มนี่แหละค่ะจำไม่ได้อะ
สีเหลืองหรือไม่ก็สีส้มนี่แหละค่ะ
เอาสีเดียวเลยอะ มั่นใจเลย เอาสีเดียวเลย
สีส้มนะคะ
สีส้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีส้มแต่ว่าพี่ว่าสีส้มช่วงนี้มันหมดขาดตลาด
พี่ว่ามันขัดตลาดนะ
สีเขียว
อ้าว
สีเหลือง
เอาสีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
สีแดงมันไม่ได้มีอยู่ในนั้นเลย
เมื่อกี้บอกว่าไม่สีเหลืองก็สีส้มพอตอบสีส้มบอกสีส้มขาดตลาดแกบอกสีเขียว
สีเหลืองเหลืองเขียวเขียวอะ
ตกลงสีอะไรลูก
สีอะไร
นี่เขาเปิด YouTube อยู่หรือเปล่าเนี่ยเขากลับไปรีดู
รีดูได้รีดูได้
ไม่ได้เปิดอะก็เมื่อกี้เพิ่งดูไปอะ
สีอะไรอะ เอาตอบสีเหลืองเถอะพี่ว่า
สี สีเหลือง
เอาตอบสีเหลือง ตอบสีเหลืองซะนี้ครับ
น้องเป็นคนที่มั่นคงกับคำตอบตัวเองมากเลย
ใช่เลย
สีเหลืองนะคะสีเหลืองเป็นคำตอบที่
ผิด
เฮ้ยเฉลยเองด้วย
เอา
เฉลยเองเลยขอบคุณ
เฮ้ย
ถ้าเฉลยเองขนาดนี้ก็สวัสดีเลยนะครับ
ค่ะ สี
เอา
เหลืองเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เฮ้ ยินดีด้วย
เย่เย่เย่
สีเหลืองมันเห็นชัดมากใครใส่หน้าเหลืองออสเลย
ใช่ ไม่แต่บางคนจะงงว่าเอ้ยออกมันออกเขียวสะท้อนแสงหรือเปล่าไงอะไรอย่างนี้แต่นี่จริงจะบอกว่าเหลืองนะคะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยที่เราต้องเอาสีชโลมเนี่ยเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาหัวเขาเป็นกล้วย
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่าจะ
เข้าใจป่ะผู้ชายหัวกล้วย
อ๋อ
คือไม่ใช่แบบจะเอาสีนู้นสีนี้มาลาดแบบไม่มีที่มาที่ไป
อ๋อ อุ้ยต้องพูดชัดๆนะ
เออมันมีที่มาที่ไปเออ
คือ ไอหัวกล้วยไง
เฮ้ยไม่ต้องชี้หน้าผมมาเรียกไอ้หัวกล้วยก็ได้พี่
ตอนนี้ยังไม่เป็นเดี๋ยวสีเหลืองลาดปุ๊บเป็นเลย
ผมเป็นหัวกล้วยเลยต้องพูดให้ชัดนะ
หัวกล้วยเลย
เออ
นะฮะเอาตอบถูกแบบนี้เลือกแผ่นป้ายแล้วของรางวัลดีกว่าซานี้ชอบเลขอะไร
หกค่ะ
6เชื่อซานี้เปล่า
เลข6เหรอคะ พี่ซานิจริงเปล่าอะเลข6อะ
ฮะ
พี่ซานี้ดีเปล่าวะเลข 6 อะ
พี่ซานิชอบเลข 6 จริงเปล่า
อ๋อดีเลยดีเลยนี่เรามาจากไหนเนี่ย
คะ
เป้เป็นคนที่ไหนคะ
คนไร่สะท้อนเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรี
อ๋อเพชรบุร
อ๋อคนเพชรบุรีบ้านลาดเปล่า
ี บ้าคนเพชรบุรีก็ติดกับสตูเลยด้านหลังเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คน
อำเภอ
ไม่ใช่แล้ว
เพชรบุรี
อ๋อ
บ้านลาดค่ะแต่
เพชรบุรี
เป้คนบ้านลาดเปล่า
ตำบลไร่สะท้อนค่ะ
นั่นไงคนบ้านลาดอีกแล้ว
อำเภอบ้านลาดค่ะแต่ว่าตำบลไร่สะท้อนค่ะ
เอามือ อ๋ออ่ะมาเบอร์ 6 นะ
อ๋อ เออเอาหกไหมล่ะเอาหกไหมล่ะ
พี่ซานี้แน่ใจเปล่าว่าเลข6
เป้อยากได้อะไรอ่ะ
เออ เอาเลขหกเลขหก
อยากได้รางวัลใหญ่
อย่า
อยากได้รางวัลใหญ่อ่ะมา
ถ้าในวันนี้ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นหมอนแหละ
โหไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่โนเกียลูเมีย
โนเกีย
อ๋อรางวัลใหญ่ไหมเหรอ
เออว่าใหญ่
ไม่ใช่แล้วมันของใหญ่
ลองหกดูไหมล่ะหรือเอาตามใจตัวเองเอา
อ๋อ
พี่ซันนี่ถ้าเอา6แล้วถ้าไม่ได้พี่ซันนี่ซื้อให้เปล่าวะ
เอออ้าว
เอาไว้มีการต่อรองกันว่าเฮ้ยนี่
อ้าวผิดอีกอ่ะ
อ่ะอย่างนั้นเป๊ะอย่างนั้นเลือกเองเลยเฮ้ย
ไม่เคย <laughs> เอาไงอะ
เอาผิดก็โทษพี่ซานิเลยอ่ะ
เราต้องมั่นใจในตัวเองเช็คดวงกันหน่อยดีกว่า
เออ
จริงๆแล้วพวกเราก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่เลขไหน
ยังไม่มีใครเปิดป้ายเลยเหรอคะ
ใช่แรนดอมนะหนู เอาไงเอาไง
และเลขที่ออก
ตามใจพี่ซันนี่ค่ะ
เชื่อพี่ซานินะครับ
เลขหก
หมายเลข6พร้อมแล้วมาเลย
มา
นี่ไงเชื่อซานิเอาพัดลมไปก่อน
ได้พัดลม
เป็นรางวัลใหญ่
ใหญ่นะ
อันใหญ่
ใหญ่
ใหญ่กว่าโนเกียลูเมียอีก
ใหญ่กว่า
ก็ใหญ่กว่ามือถือโย
ใช่แต่ราคาละถูกกว่า
<laughs>
ยินดีด้วยนะครับแป้ผมครับ
เอ๊ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
เพชรบุรีนี่น่าเที่ยวนะช่วงนี้ไปกินขนมหม้อแกงเงี้ยเนาะโอ้ย
เออน่าเที่ยว ถูก
อร่อยเชียนะช่วงหน้าครับเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่ามีโอกาสได้เล่นกับซานิอีกแล้วปกติก็เล่นกันอยู่แล้วนะวันนี้จะได้เล่นกับนภัสด้วย
ใช่ฮะ
ครับ
นะครับอ้าวทายผลเข้ามา S เว้นวรรคตามด้วย VJ ถ้าเกิดเชียร์คิวกับนภัสหรือว่า S เว้นวรรคตามด้วยซานิถ้าเกิดเชียร์ซานินะฮะส่งมาเลย 8787 ใช่
พี่ซันนี่ก็เป็นวีเจนะ
ใช่
เขาก็เลยเชียร์ไม่ถูกเลย
เอาวันนี้เข้ามาในฐานะของศิลปิน
อ๋อ
ใช่มาในฐานะต้องการขายของ
ใช่ ขายของ
ฮะ
ครับผม
ใช่นะฮะเอาโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมี premiere ด้วยนะฮะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากหนุ่มๆ EXO นั่นเอง
โอ้โหหลังจากที่เขาหายกันมา1 ปีเต็มจากลุคใสๆเนี่ยตอนนี้เขากลับมาเป็นลุคใหม่ที่เรียกได้ว่าโอ้โหเท่มากๆเลย
ใช่ ครับ ใช่ครับก็ต้องขอขอบคุณ SM True ด้วยนะครับที่รายการสยามเล่นของเราเนี่ยนะครับได้
แน่นอน
premiere ที่แรกนะฮะต้องบอกว่าหนุ่มๆ EXO เนี่ยแฟนคลับเขาเยอะจริง
ค่ะ
แน่นอนเลย
ๆนะครับ วันนี้เราเป็น XOK นะฮะ Korea Version นะเดี๋ยวจะได้ดูกัน
ผมชอบฉากเปิดมาก
ตื่นเต้นอ่ะ
ผู้ชายเหรอคะ
ผู้ชาย
อ่ะเปิดมาเลยค่ะ
ซานิ ผู้ชายไม่ได้มา
หิวข้าวค่ะ
ผู้ชายไม่มาแค่หนึ่งผู้ชายมาเป็นแผงเลย
เป็นฝูงเลย
อ่ะเปิดมาเลยค่ะเปิดมาเลย
มาเป็นแผงเลย
มา
เปิดมาเลยค่ะ
เอาพร้อมหรือยังอ่ะ
เอาพอเอาไปยังฮะ
เอาอยากจะดูไหมยังอ่ะ
มาละมาละ
อยากกินค่ะอยากกินไหมอยาก
ยังไม่ได้ คือเราตกลงไว้แล้วว่าเราจะ premiere นะฮะของ EXO นะครับเวลา
เท่าไหร่อ่ะ
6 โมงตรง
เราเจอเขารับธงชาติเหรอครับ
6 โมงตรงเหรอแล้วนี่กี่โมง
ใช่ อีก 10 นาที
โอ้
อีก 10 นาที
อ่ะรอก่อนรอก่อนนั่งคุยกันไปก่อน
เรานั่งคุยกันก่อน นะเดี๋ยวได้เจอแน่นอนครับกับเพลง Wolf นะแป๊บเดียวครับ premiere ที่แรกนะครับเอาละตอนนี้ทีนี้มาถามดีกว่า
ค่ะ
ผ่านไปแล้วสำหรับคูคาคินี่ถือว่าเป็นซิงเกิลต่อหรือว่าจะเป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มใหม่
เป็นซิงเกิลต่อค่ะเป็นซิงเกิลต่อเรารอทำอัลบั้มอยู่แหละ
โอ้ยพี่ซานิแสดงว่าต้องมีอีกหลายๆเพลงใช่ไหมครับ
เรารอทำอัลบั้มอยู่ ใช่ต้องมีอีกหลาย ๆ เพลงค่ะออกมาแต่ว่าเราก็วางแผนไปเรื่อย ๆ ว่าโอเคเราแบบตอนนี้เป็นเพลงเร็วแล้วเดี๋ยวอันต่อไปจะเป็นจังหวะแบบไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีอาจจะ
ครับ
อยากออกกล้องด้วยไง ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เอาเขาเป็นพระเอก MV ได้นะครับ
นี่ต้องการคนแปลกๆปะล่ะ
พี่น้องกัน
ทีนี้ต้องการคนแปลกๆ
คือชอบนะคนแปลกแต่ก็ไม่ต้องแปลกมากเท่าคิวก็ได้
วาย <laughs> อ่ะ
เอาแบบพัดก็โอเคอยู่
ใช่
ขอบคุณครับ
นี่โอ้ไหว้ซอด้วยว่ะไหว้ซอไหว้ซอไหว้
นี่ ไงไหว้ซอไหว้ซอ
กราบแนบตักเลย
ซอรับซองแดง
เดี๋ยวเอามาเล่นเดี๋ยวเอามาเล่นแต่ก็เราก็กำลังดูอยู่ว่าเฮ้ยเราจะยังไงอยู่นี่แหละลูกไม่ต้องไปไหนเป็นกำลังใจ
แน่นอนนะฮะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้คนแก่อย่างเรานั่นแหละก็เรากำลังมองอยู่อาจจะเป็นเพลงสนุกสนุกต่อก็ได้ค่ะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า
ฮะ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังอยากจะทำเพลงสนุกสนุกแต่อาจจะมีลูกเล่นหรือดนตรีหรือทำนองอะไรที่มันแปลกไป
ครับ
น่าติดตามนะสำหรับอัลบั้มเต็มของซานิน่าจะ
ได้เลย
ค่ะ
มีหลากหลายอารมณ์เลยทีเดียวเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวไปหนึ่งงานก่อนดีกว่าครับจากโลโมโซนิกนะฮะเดี๋ยวกลับมาอยู่ต่อกับสยามเด็กเล่นครับ
แน่นอนครับ ครับ โอเค
เฮ้ย
ไปเลย
เย้